มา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 ต้องกดให้ได้ต้องกดให้ได้สวย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยไม่ใช่ใช้นี่ไว้
ตามมาช่วยกันตาช่วยหน่อย
โอ้ยหยุดนี่เลย
แดงสัตว์ทำโปเกมอนในตำนานเลย
แค่ตามไหนจังวะ
ใจดี
ใจดี
โคตรเสียเลย
ใจดีเลย
สาวโคตรเสียหรอ
ที่มันจะช่วยเพื่อนกันนะ หยุดอย่าว่าเรากำลังเป็นแบบมันมาสเตอร์
มันไหล
ไอ้เหี้ย
ก็อย่าง
โอ้ยไม่ใช่ใช้นี่วะ
ไอ้เกตาช่วยกัน
อะไร
เขาจะตกอาหารจะมีกิน
ตารู้ตัวไม่ได้ว่าทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็รู้ตัวอยู่ไง
ไหม
เพื่อนขอใช้นี่หน่อยออกมา
เกตา
อะไร
กระจกมันตกไปหมด
มา
ค่ะ
พี่โคตรซิ่งอ่ะ
ใช้นี่หน่อยใช้นี่หน่อยใช้นี่ไอ้ไม่ใช่ตัวเดิม
นารันอยากกดนารันอยากกด ข้อสองนารัน ขาจะไม่เจ็บแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ใช้นี่วะ
ตาช่วยหน่อยตา จะไม่ได้กินตาแล้ว
ช่างมัน
เก็บตา
โปเกมอนรายการตาดูแลมาช่วย
ช่วยก่อนไหม
นอนเบียดไม่ใช่ดีใจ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 ดีไม่ใช่ใจดีใจดี ไม่เราเจอใช้นี่ทุกคนก็โชคดีก็โชคดี
อย่า
แล้วก็โชคดีเราเจอใช้นี่
โอ้โชคดีเหมือนกันที่เราไม่ตก เรากำลังจับดักแอนไส้
ก็เด้งเราเจอใช้นี่อ่ะทุกคนเราโหดขนาดไหน ไม่ช่วย
เราจับดักแอนไส้
ช่วยอะไรไหมช่วยอะไร
การจะบอกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา สะพายไว้อยู่
เนี่ยบ้านที่ขึ้นทางนี้ตลอด
โอ้ยใครเอา
กลับไม่ได้แล้วอ่ะ เอาดันกลับไม่ได้มันติดขา
โอ้ยทำไมไม่เจอโปเกมอนเลยวะ
เปลี่ยนตลอดเลยเนาะ
ใช้นี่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 
ไหลมาอยู่
โคตรเกลียดเลยไอ้ปูมันก็เบียดโอ้
เนี่ย
ปูเบียด
อะไร
อะไร มาเลยได้
โอ้ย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 
ไม่นั่งวนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวลง นั่นอย่างเงี้ยได้
น้าจับกล่องไว้ขยับมาดิ
ทาง
โอ้ my god ชันมากข้างบนอ่ะชันมาก ขอใช้นี่ขอใช้นี่เดี๋ยวผมทำไม ไม่เจอใช้นี่วะ ขอใช้นี่หน่อยดิ
โอ้โห ดูทางดิ
เดินมานี่ไว้
ดูนี่เนี่ย
คนหนักในกองเนี่ยครับ
โอ้ยขอโทษยกก่อน โปเกมอนโปเกมอน
ดูทางดูทางดูทางเราก่อน
แค่สาวเอาความโชคร้าย
จะตัดซื้อน้ำมันทำไมมันเจ็บ
น้ำก็มี
ไม่ได้นอน
โอ้ย
ไอ้ก็เจ็บเลย
โอ้ดูฝุ่นดิ
เจ็บไอ้
เจ็บไอ้นะ โอ้ยจับดีกว่า
โอ้ย
แล้วเขาบอกว่านี่คือเริ่มต้น
รู้แล้วคนนั่งหลังสุดนี่ช่วยเลยโดนไหลทับตลอด
เราไม่อยากเบียดโชกุนเดี๋ยวโชกุนฆ่าเรา เฮ้ยนั่งข้างบนสบายมาก
มันมีใครคนไหนที่นั่งรถกระบะแล้วจับกระบะ
ใครล่ะ คิดว่าใคร
ใช่คนที่ยอมแลกทุกอย่างขึ้นไปบนรถมาสเตอร์
ใช้นี่หน่อย เฮ้ยคนสบายตูดเลยสบาย สบายตูดฮะ เดี๋ยวเราช่วยไง
บ้านเราจะขึ้นมัน
ต้องเป็นมัน
สูงกว่านี้อีกพี่สูงกว่านี้
ทำไมมือเรามีฝุ่น ทำไมมือเรามีฝุ่นวะ
อันใหญ่มาก
โอ้โห
อย่าสะดุดเลย
โอ้ เดี๋ยวยังไงเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
มันก็อยากไปทางที่อยากไปทางที่โอ้ย
อันนี้ชัดเลย
จับไวๆดิจับ จับ
เราดูมันนอนได้
ไป
ดูสภาพมันนอนได้พี่โกที่นี่อันนี้ก็ช่วยกันหน่อยวะ เราจับขนมเราจับน้ำ
เราจับเป็นน้อย
ช่วยช่วยช่วย ไอ้
จับแล้ว
ช่วยก่อน
อุ้ย เจ็บยังไงบ้านเราหรือเปล่าวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเจ็บศอกขึ้นตาจิ้มเท้า
เราก็ขึ้นคนดี
เออ
จอด
อันยอง อันยองก็ใส่โลโอ้ my god
หาว่ามีงานแล้ว
เดี๋ยวเราจะ
เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้
จับน้ำให้เราช่วยทุกอย่างเราจับน้ำเราเอาขนมให้เรา ให้กระเป๋าให้
เออเดี๋ยวเราจะทิ้งเด็กไว้ที่นี่นะเพราะว่าเด็กคนนั้นดัง
ไป
ไปเดี๋ยวช่วย
อะไรที่แบกได้แบกก่อนเดี๋ยว เอาไปวางไว้ก่อนเนาะ
รองเท้าไว้ไหนอะ
รอบนี้สบายแต่มันน่ากลัว ใช่รอบนี้สบาย ตอนนี้เราเกิดมา
โอ้นี่ไง
เร็วเกินไปเปล่า
อะไรคุณ
เร็วไป
รอบนี้มันสบาย
ไม่ใจเหรอ
ทำไมเขาลงเร็ว
ลำบาก
บ้านรู้น่ะ เราได้อยู่ ไม่กิน
ไปไหม
ปวดดูเลย
ตาต้องหยุดจับ
คนปวดตัว เราไม่น่าเล่น กันเลย ไปกด
เป็นไงเชอรี่ โอเคไหม อาปากอ้าปากนี่ได้กินปุ่นเลยนะอาปากว่า
แต่เราโคตรปวดตูดเนี่ย
ปวดอะไร ปวดตูด ทำไมเราถึงปวดตูดรู้แล้ว ก็นี่ไงนั่งนี่ โอ้นี่ไง
สบายเลยสบาย
โอ้
ไม่มีโปเกมอนวะเฮ้ยตรงนี้ที่เราจับไอ้นี่ได้ตรงเนี้ยผม
รงเนี้ยที่เราจัดใช้นี่ได้ เดี๋ยวเราบอกเส้นทางให้ว่าเลยเท่าไหร่ว่า ตอนนี้เลยโคตรไกลเลยกว่าจะถึง เรามี GPS อยู่ เฮ้ยไม่ใช่ใช้นี่วะ เราดูให้อยู่ทุกคนไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่ใกล้ถึงน่าจะยังครึ่งทางอยู่
โอ้ my god โอ้ โอ้ protection ดีมากอะดูดิ protection ตาไอ้นี่นะ กับกระเป๋า
สบาย
เรา
ของแท้
คือไงบ้างตัวต้องติดกับพื้นที่นั่งอ่ะ
ไม่งั้นมันจะเจ็บ
แต่ว่าเราสบายมาก
ไม่ตรงนี้ไงที่เมื่อวานเรา ต้องไปอีกนิดนึงมันจะเห็นยิม ตรงนั้นอ่ะยิมตรงนั้นอ่ะเป็นจากที่จอดรถเราแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นเลยแต่ว่ามันยังไม่ใกล้ไม่ไกล ไม่ไปถึงตอนนี้มันประมาณสัก2-3 นาทีนี่แหละ เฮ้ย ใช้นี่ ใช้นี่ ใช้นี่
อะไรใช้นี่คือตอนจะสบาย
ยังไม่ใกล้ถึงด้วยซ้ำยัง เรายังไม่เห็น ยิมสักยิมเลย มันจะมี ยิมอยู่นะตอนนี้เรายังไม่ใกล้ถึง
ไม่ยิมมันยังไม่โดดบ้าใกล้แล้วแต่ตาติดกลาง
ไม่เนี่ยเราดี ถ้าดีเนี่ย
ตอนแรกต้องขอตอนแรกมี H บวกแต่ขอ
ช่างมัน มาแล้วมาแล้วชั้นฟ้าเวอร์
มันเป็นอย่างนี้ โอ๊ยโอ๊ยตอนนี้เราก็หมด
มันแบบเหมือนมีเส้น เราอยากนั่ง เราอยากนั่งขัดสมาธิเลยตอนนี้เราไม่ได้นั่งแค่
พูดแดงเลย
โอ้ตัวเรา
แสดงว่าเกรงจับตรงนี้แน่นใช่ไหม
แบบนี้มาหลายรอบแล้วคิดดี
อ้าว นี่
ไม่มันใกล้ถึงแล้ว
ไม่ใกล้
จำบอด
ไม่ไกล จำเชื่อเรา GPS เรามี GPS
GPS
ตอนนี้ยังไม่ใกล้จะ
โอ้
โอ้โอ้
อยากให้มันใช้นี่ ตามใช้โปเกมอน ใช้ซามาเซนต้า
เราไม่มี มีแต่ตาเชือก ไป ไปป่า
น่าจะยากที่สุด
เราแจ้งเตือน
วิ่งล้างแตนด้วย
ใช่
ขึ้นมามันตกล่องปะ
โมนี่อ่ะ เฮ้ย
อีกสัก1 นาที
1 นาทีใช่ไหม
1 นาที
1 นาที
1ไม่ก็2 นาที
ไม่มันจะถึงแล้ว
เนี่ยตีมอส
โอเค
เนี่ย
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมอ่ะทุกคนหันหน้ามามอง โอเคจะถึงแล้ว หันหน้ามองเห็นเนี่ย
เชื่อแล้วไหมใกล้ถึงแล้ว
โอเค ก็ดีดูแบบนี้
อันนี้คือที่จอดรถเราจะ
ไม่
1 นาทีเชื่
ดีนะเขามีรถข้างหน้าอยู่เขา
อเราดี1 นาที30
อันนี้โหด
วิทุกคนนับดิ
ไม่
สัก10 วิ20 วิ20พี่เขาไปผิดทางพี่เขาไปผิดทาง
เขาจะผิดทางเนี่ยครับขับรถ เออ
โอ้
เอ้ยเอ้ย
ดีนะโอ้แล้วดีนะพี่เขาเบรกอะถ้าไม่เบรกนี่ปิวอะโอ้
เออ
โอ้พี่เขาไปผิดทางพี่เขาไปไหน พี่เขาเมื่อวานเราออกจากทางนี้เมื่อวานเราออกจากทางนี้พี่เขามาทางนี้วันนี้วัด
ไม่ก็ทางขึ้นทางลงไม่เหมือนกัน ตัดกันได้
มันไม่ใช่โปเกมอนแล้วมันเป็นโปเกมั่ว
What เนี่ยที่จอดรถเรา
เออ เออเออ
มันจะมี 3 แยกมันจะมี3 แถวตรงเนี้ย อันเนี้ยคือที่จอดรถเรา ส่วนตรงเนี้ย คือโปเกมอน ใช้นี่ ตัวนี้ก็ได้สีทอง
เอายัง
ครับเป็นไงบ้างครับ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เฮ้
เฮ้ นะบอกแล้วตรงนี้
สนุกสนานเลย เอา
มันมาก
จะได้ภาพเด็กๆก็ตอนขึ้นรถ